ให้เราอันน่ะลดกล้าม
อ่อนได้กี่ดินกะ มาเชื่อมาลองไหม
โอ้ เอาถาวรเพิ่นก็คือเสียมส่วน
สู้ๆว่าถามว่าเฮ็ดได้สู้ๆนะ เอ้า เอ
สู้ๆสองนิ้วว่าโซ่สองนิ้วว่าสู้ๆนะ
อ เจ้าก็โซกล้ามแม่เฮ็ดจั่นเนาะโอ
บ่ต้องอ้อม้ได้สู้ๆเฮ็ดบ่ได้ต้องอ้อมจ้ะ
สู้
โอ้ บัดว่าทาบัดเฮ็ดโอ้ยสู้สองนิ้วเนาะโอ้ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางเฮาก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าว อ่ะบ้านน้องอ้อมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเฮาก็บ่ได้มาโอ้ยจนลืมแล้วเนาะ <laughs> จากว่าได้จักมือเนาะกับมื้อนี้ทางเฮาก็มีโอกาสพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องอ้อมเพิ่นมากับพอดีโอ้เฮือนซานลานแป้นน้องเพิ่นก็ ก่อขึ้นแล้วก็ติดอ่าลูกแก้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยทางเฮาก็โอ้ดีมกดีใจน้ำเพิ่นเด้อความฝันของเพิ่นก็ใกล้สิเป็นจริงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องปะทางสาวมุกดาวันก็สีพาเข้าไปอ่ะถามทักทายสบายดีทางครอบครัวน้องอ้อมกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิพาเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> บ่ได้มาหาเพิ่นก็โอ้จนลืมมื้อลืมวันแหละอ่าสบายดีเด้อทางอ้ายสร้างบ่สุขุสุคน <laughs> โดยโอ้
สบายดี
ติดลูกแก้วแล้วอันนี้เนาะ มาบัดนี้ก็ถือว่าโอ้รวดเร็ว <laughs> เออกินข้าวกินน้ำแล้วบ่อ้ายสร้างหึ
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ <laughs> เฮ็ดจักคนน่ะนะอ้าย
โอ้ทีมงานก็มีสี่คน
เออสี่คนเนาะ อืม ก็ถือว่าไว <laughs> บ่ได้มาแต่โดนละ <laughs> มาบัดนี้ก็ก็คือเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ <laughs> ทางทางในกับสาวไล่ <laughs> มานำกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้โธ่ อ่ะไปพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาวันก็สิได้พาไปหาทางอ่าน้องอ้อมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าจักเพิ่นเฮ็ดอีหยังโอ้ตาย <laughs> โอ้โอ้โอ้กระดุกกลัว อืมโอ้ยสำบายดีป้าลุงลูกๆโดยใช้เจ้าเฮ็ดอีหยังอะน่ะ
ส่วนดินเขาแคบเรือน
อ้าวอะลูกขนม <laughs> ของฝากของต้อน
ขอบใจเด้อ
โดยใช้แม่เจ้าไปซื้อๆเอาไปไว้ก่อนก็ได้พุ่น
เพิ่นเอาห้องนอน
อืมอ่าส่วนดินอันใช้ทางข้างเฮือนนี่บ่ลูก
โดยสิไปเทกันเจือน
โอ้ไว้เทกันเจือน
โดย
อืมอืมอืมเอ้าอันนี้อันนั้นบ่นี่ให้หน้าเจ้าบ่นี่ลูก
ตะกร้า
ตะกร้าบ่
โดย
โอ้ตะกร้าเฮ็ดได้นี่บ่ลูกนี่
โดย
แต่ละปีเฮ็ดได้นี่บ่
บ่หากะเฮ็ดปีแรกอันนี้
โอ้หากะเฮ็ดปีแรก <laughs>
ในนี่หากะตกเทื่อแรก
โอ
แบ้บให้น้ำมันเพียงแล้วน้ำมันอยู่ก็เลยสิตกในนี้
อืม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 เป็นได้ลูกเดี๋ยวนี้อันน่ะไข้แน่บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดเฮือนไข้แน่เนาะ
โดย ไคแหน่แล้ว
<laughs> บ่ได้เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ไข้แน่บ่อืมเพิ่นจ้างแบบว่าเหมาก่อเบิดเลยบ่ลูก
โดยเทิงก่อแล้วก็โบก
ทั้งก่อทั้งโบกอืมค่าสร้างเท่าใดคะลูก
โดย สามหมื่นห้า
อืมรวมทั้งเบิดน่ะบ่
โดย
ติดตากะโลนำบ่
บ่
บ่ได้ติดเนาะอืมโดยโดยโดยอันนี้หันได้ครบบ่ได้นาง
โดย ยัง
ยังหยังแน่ลูก
ยังสีทาแล้วก็ค่าช่างทาสี
โอ
แล้วก็เอาทวนน่ะ
้ อัดทวนยังบ่
โดย
โอ้โดยโดยโดยก็คือยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่เนาะนางเนาะ
โดย
<laughs> อันที่เพิ่นรวมมาก็รวมฮอดอันน่ะทางพี่พุ่นล่ะบ่นาง
โดย
รวมทางนอกเลยเนาะโอ้โดยโดยโดยดีใจนำเนาะทางน้าสาวก็
โดย
<laughs> โอ้ไคแน่ขึ้นแล้วบัดนี้บัดนี้แต่ละอ่าแต่ละมื้อน้องอ้อมเฮ็ดหยังสรุปบัดนี้
ส่วนดินเขาแคมเรือนนี่แหละ
โอ้มีแต่ส่วนดินบ่
โดย
อืม
คันมันห่มจึงส่วน
โอ้เขาว่ามันแดดเจ้าก็บ่ได้ส่วนเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
ยามเช้าก็ส่วนแต่เช้าเอามันจึงบ่แดดนะ
โอ้ตายลูกหลาข้อย <laughs> แม่นแหละเจ้าใส่หมวกใส่หยังนำเด้อมันร้อน <laughs> บรรยากาศร้อนน้องออนน้องแอนไปไสสะลูก
เพิ่นอยู่เรือน
อ้าวมีแต่เจ้าเฮ็ดผู้เดียวบ่
โดย
โอ้โดยโดยโดยอ่ะลองลองอยู่ไปเบิ่งดูบาดนี้ <laughs> ฮึบอืมถมอ้าวไปถมสวนตัวเองบ่ <laughs> มันแม่นอยู่บ่ล่ะบัดนี้
มันปี้นมาทางนี้เลย
<laughs> เออเอาเอา อันนี้จะหากระชวนข่าวมื้อเช้านี่บ่นี่ล่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ตอนแลง
ส่วนเมื่อวานนี่ตอนแลง
โดยส่วนเมื่อเช้านี้ขานี้ ขานี้
ใช่ เออโดยโดย
ขานี้ส่วน
จะส่วนกับไผน่ะ
ส่วนผู้เดียว
ส่วนผู้เดียวอุ้ย เป็นดินให้นาละว่านี่เนาะ
โดย
<laughs>
แล้วก็ให้นามันเป็นคุมแบบนี้นะบัด
เออบ่ได้ยังสิได้ดำอยู่บ่สนะนี่นะบนส่วนนี่
โดย
อืมสิดำอยู่เนาะใครอยู่แต่ว่ามันห่มแล้วก็มันใกล้น้ำบ่ได้อยู่ไปไกล
โดย
<laughs> เป็นน้ำในเด้เดี๋ยวนี้ บ่ได้ตายที่สังกอกเดี๋ยวนี้
บ่
เออดีแล้ว <laughs> ดีแล้วคิดว่ายังสังกอกตายคือเก่า <laughs> โดย
บ่ได้ค่อยอยู่มัน
โดยโอ้ยผู้นายยิงแม่ก็มาแล้วอ้าวสำบายดีเด้อยิงแม่
ใส่น้ำอยู่แข้ง
<laughs> โดยโดยโดย <laughs> บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามถามข่าวก็โอ้ยจนลืมแล้วเนาะ
โดย
<laughs> หลายมื้อหลายวันละ เป็นจังได๋แม่บัดนี้น้ำเพื่อนน้ำซานโล่งมุกโล่งใจแล้วบ่บัดนี้ฮึ
โดย
เออ
ดีใจแล้วเพิ่น หาสร้างมาให้ให้ล่ะ
โอ้ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ได้สร้างก่อก็ถือว่าเบาเหือเบาแฮงไปนำเนาะเฮ็ดหยังก็คือสิ
โดย
ว่าว่างกากบ่นี่
บ่ข้องค้างคาใจแด่บัดนี้คือสิบ่อันนั้นบัดปานใดบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> น้ำเฮือนน้ำซานก็คือสิไคแน่บัดนี้เพราะว่าหนึ่งมาก็มีอ้ายสร้างมาเฮ็ดเรือนเนาะยามไร่ยามนาก็คือสิดีขึ้น <laughs> เป็นตะกร้าพุ่นน่ะสิให้บ่าวถาวรนะบัดนี้
โดย ดีขึ้นแล้วบัดนี้
มาอันน่ะ อันนั้นซอยน้องแหน่จักบาทหนึ่ง <laughs> เออออกกำลังกล้าม
ตามคุมื้อดอกน้องอุ้มเพิ่น
โอ้เฮ็ดทุกมื้อเลยเนาะอืม
โดย เฮ็ดไปมื้อเล็กมื้อน้อย
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นซอย ให้บ่าวถาวรแล้วรถขี้โพนแล้ว <laughs> อ่ะลองมึงดูบาดนี่ อืม เอาอีแยบ่าวถาวรเลย
ส่วนตัวนั้นเขาค่ะ
ตัวนี้เพิ่นน่ะ เฮ้ย แม่เพิ่นว่าตัวนี้เขาคัก อืม โอ้ยิงแม่ก็เป็นคนอันนั้นอันนั้นน่ะ ไผสะแม่เฮ็ดตะกร้าให้นี่
เฮ็ดเองนี่ล่ะลูก
อ้าวไทไทยได้ซะ
จ้างเพิ่นไทยให้กะให้หว่านเอง
เออจ้างเพิ่นไทย โอ
คือเป็น้รูปอากาศ
มันเป็นคลองน้ำเด้
มันเป็นคอ
เออ
เวลาพ้นน้ำอังแล้วเขาปล่อยน้ำลงมาถึง
อืมเคยเฮ็ดอยู่บ่ตะกร้าแบบอันอยู่ในนี่
โดย
เออเด้อเด้อเด้อ อืมชวนล่ามไปล่ามไปได้ว่าทวรผิดมาเอาทางพี่นำ <laughs> เพิ่นอึบอึบอึบ เอ้ยเห็นไหมดูเห็นไหมดูเห็นไหนก็กันนี่นะฮะ
เฮ็ดไว้แท้
<laughs>
ออกกำลังกายให้กล้ามใหญ่
โดยทางสาวมุกดาวันก็เป็นกำลังใจให้บ่าวถาวรเด้อแล้วก็น้องอ้อมนำ
อืมแม่มันก็มาเนาะแม่เนาะ
โดย
<laughs> อ่าน้องอ่อนลูกสบายดีป้าลุงแล้วลูกเออไปใช้อ่ะนะ ฮะมาส่วนอันน่ะดินซอยพ่อทาว่ามาแม่
อืม
<laughs> อ้าวส่วน
ส่วนกับพ่อรอดเนาะเนาะว่าทาขี้ดินก็อ่อนใช่เนาะ
แม่น
<laughs> ให้เราอันน่ะลดกล้าม
อ่อนได้กี่ดินกะ มาเชื่อมาลองไหม
อ่อนเนาะ
<laughs> เลยอ่าหรือว่าสาลายเป็นจิตอาสาวะ
เออ นะเป็นยังดอก
<laughs> สมุกตะวันซอยกำลังใจ
ยืนให้เป็นกำลังใจกับพ่อแหละ
เด้อป้าไม่ต่ำเพิ่นบ่อะนะ
สู้ สู้
โดย
<laughs> โอ้เอาดินเขาเลยเทกันเจือนบ่
ยับออกเด้อน้องออนเด้อ เบิ่งไม้อันล่อเอื้อยต่ำนะ
อืม เลยเลย
แต่เจ้าไม้ต่ำก็แต่เอาขี้ดินขึ้นเพื่อนผู้มีใจ
แม่น
เออ <laughs> เลย บัดนี้ก็คือสิดีขึ้นหลายเนาะบัดนี้เนาะเป็นน้ำเป็นในก็คือสิไคกว่าเก่า
โดย เจ้า
บ่ได้ตายแล้วว่าแม่สังก๊อก
บ่เพิ่นแต่งแล้วล่ะ
เออ เด้อเด้อดีแล้วเนาะ
น้ำฝนตกไว้ก็ยังเหลือเครื่องเอาพุ่นน่ะเนาะ
โดย
อืมน้ำฝนก็ถือว่าได้หลายแล้วอันนี้เนาะ
มาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็เห็นทางเพื่อนแม่น้องอ้อมก็คือว่าคืบหน้าก็หลายเติบอยู่เนาะแม่น้องอ้อมเนาะ
เออโต
โดย
ก็ดีมุกดีใจเจ้าเด้อแม่น้องอ้อมเนาะ
<laughs>
อ่าขอบใจหลายๆเด้อ
เลย
อืม
<laughs>
เจ้ามาเยี่ยมยามของอ้อมก็ครอบครัวของน้องอ้อม
ก็แบบ อ่าเฮามาแต่ก่อนน่ะตั้งแต่เพิ่นอนาคนอิหยังขนน้ำเนาะมาเฮือนเนาะ
คนน้ำแม่นคนน้ำคนเรือน
<laughs>
มาแตะโดนเติบแล้วล่ะ
โดย
มาวันนี้ก็คือ คือว่า
มื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมยามทำข่าวทางน้องอ้อมเพิ่น
มีโอกาสได้เข้าเยี่ยมยามทำข้าว น้องอ้อมก็เห็นเพิ่นคนดิน
โดยเออโต
เนาะ ว่าถาวรเพิ่นก็สิเตรียมส่วน ลง
สู้ๆว่าถามว่าเฮ็ดได้สู้ๆนะ
เพิ่นให้อัน
เอ้า <laughs> เอ
สู้ๆสองนิ้วว่าโซ่สองนิ้วว่าสู้ๆนะ
อ เจ้าก็โซกล้าแม่เฮ็ดจั่นเนาะโอ
บ่ต้องอ้อม้ได้สู้ๆเฮ็ดบ่ได้น้องอ้อมเจ้า
สู้
โอ้ <laughs> บัดว่าทาบัดเฮ็ดโอ้ยสู้สองนิ้วเนาะโอ้
เอากล้ามสองกล้ามเลย
เด้อเออเด้อู้
สๆเนาะน้องอ้อมเนาะ
โดยกะทางมื้อนี้ทางเฮาก็ให้อ่าบ่าวถาวรเพิ่นขับรถมาส่งมื้อนี้เนาะมานำเพิ่น
ถามว่าถามว่าเป็นคนขับรถ
<laughs> โดย
สิมารถจักรบ่ไหวเด้อเนาะหนทาง
โอ้ยบ่ไหวหนทางแม่น้องอ้อมเลย
หนทางบ่ไหวยามนี้กลับแบบว่าหนึ่งมา
ตอนย่าง คุมื้อนี้ยังย่างได้ขี่รถถีบยังบ่อยากขี่เลย
ย่างนะบ่
<laughs>
ทางมันเปื้อนแห้งโพด
มันยากเนาะ เออแม่นแหละ
อีกอย่างแล้วมันเป็นตะลุกเนาะแม่เนาะ
บ่ไหว แม่น
มันทางมันเปื้อนแรง
โพด
โอ้
บ่หยุดจักเทื่อหากะหยุดสองมื้อมื้อนี้กับ
โดยเออ
น้องสอนขี่รถ
บ้านนี่
จักร ให้เพิ่นมาเอาหยังเนาะ
อาเออส่วนทางนี้นำเนาะ เออเอาให้เต็มล้อหลายคิดเห็นอันน่ะน้องได้ได้บ่าวถา <laughs> เจ้าสิชวนใจกำลังแรงเจ้าบ่ได้เด้อเด้อ <laughs> เบิ่งแน่น้องน่ะสิบ่ไหวเด้อเด้
เห็น เห็นว่าดินอ่อนก็ชวนใส่ชวนใส่บ่
เพิ่นดินอ่อนแล้วซ้ำสิส่วนใส่ได้เนาะ
เออ
ดูโตนผู้อยู่ล้อนี่เด้อมันหนักเด้
<laughs> เออ
นักกว่าน้องอ้อม นักกระสู่เนาะน้องอ้อมเนาะ
เมื่อยก็เซาก่อนเด้อน้องล่ะ <laughs> เด้อ
อืมให้ก็เศร้าก่อน
อีกรอบนี้
ไปอันไป
ไอ้รอนี่ <laughs> อืม
บูชาว่าทาได้เราเป็นผู้ส่วนชื่อได้นะ
ไอ้ถาบอกว่าได้ไอ้ถาเราบ่ได้ออกกะมาดนได้ไอ้ถานะ
เอาวันนี้เต็มล้อให้อ้ายทาอยู่แล้วน้องอ้อม
<laughs> เอาสวยๆเลยว่าถาบัดนี้
สวดเลยสวดล่อเลยให้ว่าทาสุดอยู่บ้านนี้
<laughs> อ่าดินกะคักอยู่มันอ่อนเนาะ
โอ้เนาะ โอ้ก็ให้ทั้งน้องเพิ่นกับแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเฮาก็สิได้ขอตัวก่อนเนาะ
<laughs>
โดย ไปแม่น้องอ้อมสิได้เมื่อป้าแล้วเด้อ
อื ม
จ้าประสบดีเด้อสบาย
อ่าสบายดีเด้ อทาซัมซิอยู่นะ
อ่าโต
ตอนนี้เฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเนาะ
ใช้คือปลาซอยน้องอีกก้อนนี่นี่เอาเบิดเลยพะเลิงดินนี่นี่
เอาอีกรอบหนึ่งนะ
โดย <laughs> ถึกใจถึกใจ
ได้ได้เลย
แม่น้องอ้อมบ่มีคนซอย
<laughs> เอ้ยดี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 ซอยกันหลายผู้หลายคน <laughs> อ้าโธ่คักแล้วคักแล้วบาทนี่ <laughs> ใครเนี่ยแต่มันห่มเนาะ <laughs>
ตอนแรกมันทมอยู่ค่ะ
โดยคักอยู่ ทางพี่มีคนดำให้ดำหน้าแล้วบ่แม่
ยัง
ยังเนาะ
หาก็ได้กล้าพร้อมกัน
เออคือกัน
กระตกมือวันเสาร์น่ะ
<laughs> แต่ว่าทางมานี่ฝนตกดีเด้เนาะน้ำโอ้ย
ฝน แม่น
บาทบอนเฮ็ดได้ก็ฮึบ
โอ้
<laughs> เออคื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 อ <laughs> เออดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใช้ผู้นี้ได้ลูกตามดินช่วยแม่ได้ไหมลูก
มาตามซอยเมโดนี่จับดู
<laughs> เออเฮ็ดเป็นบ่มึงดูเฮ็ดเฮ็ดมึงดูอันคือแม่เฮ็ดน่ะ ใช้บาทนี่ เออสั้นแล้วว่ะ <laughs> ตามดินได้ก็ใส่เทกันเจือนบ่
แม่น
อืมพุ่นน่ะทางน้องทางอ้ายบาทนี่ซอยกันกึกกระทึกนึกน้องอ้า น้องอ้อมคือเฮ็ดคักแท้วะ <laughs> พุ่นน่ะ เออดึกใส่บ่เทื่อวันนี้ <laughs> เบิ่งระวังส่วนถึกตีนเด้อลูก อืม ฮึบ โอ้ <laughs> เก่ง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 
ปลายางเป็น
ใครในแต่ว่ามันเป็นดินนั่นน่ะเนาะในนี่เนาะมันโนนเนาะ <laughs>
ดินอ่อนดินทราย
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
โดย กินน้ำบ่อ่ะโอเคโอเคโอ้ยกรรมกรเฮาคือเมื่อยไว้แท้นี่เนาะ <laughs> อายน้องอ้อมนะกว่า <laughs> เออน้องอ้อมได้ลูกบ่อยากกินน้ำบ่
กินแล้ว
กินนะบ่โอ้อ่ะต่อต่อซะ <laughs> เออคักๆๆบาดนี้ <laughs> อันมาถมเบิดทั้งสองข้างเลยบ่แม่
แม่น
โอ้ทั้งข้างนั้นถมแล้วแล้วข้างนั้นน่ะ
ยัง
ยังบ่
โดย
โอ้หากะถมแต่ข้างนี้เนาะ
แม่น
อืมโดย
ทีละข้างมันแล้วทีละข้าง
ทีละข้างก่อนเนาะ <laughs> ใครอยู่ตัวนี้หามันใกล้เนาะ <laughs> ถือข้างมันไกลแล้วโอ้ยน้องอ้อมข่อยกล้ามใหญ่เลยเจ้า <laughs> สู้ๆน้องละเอออืมก็ถือว่าได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบ่แม่น้ำเฮือน้ำซาน
ก็ยังขาดอยู่พวกปูนพวกหยังก็ทันได้พอ
โอ้มีหยังแหน่สักขาด
มีไม้นี่ได้ไม้อัดทวนยังบ่มี
ไม้อัดทวน
อืม
แล้วก็หยังอีกแหน่
ก็ยังขาดปูนนี่แหละปูน
โอ้ปูนบ่พอบ่
บ่พอดอกปูนมีโตนเดียว
โอ้ปูนโตนเดียวเนาะเป็นเหล็กเป็นลาได้ซะ
เล็กพอแล้วเลย
โอ้โดยโดยโดย
เหนียว สั่งมาพอมาแล้วลูก
<laughs> เมื่อยบ่ลูก <laughs> เมื่อยก็พักก่อนแล้วว่ะเออ
เมื่อยก็เสมอยแล้วลูก
<laughs> คันซื้อเพิ่มนี่ก็ประมาณจักอ่าซอบนี่แหละ
ยังลายและปูนใส่ปูนลายอยู่
เพราะว่าต้องฉาบอีกเนาะฉาบพื้น
สาบแล้วก็มาปื้อปูอันกะโหลอีกบัด
โอ
เท้ขางนี่อีก
โดยโดยโอ้ก็ถือว่ายังยังหลาย
เทขาง ยังลายปูนยังประมาณสามตน
โดยโอ้ ก็ถือว่ายังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ
สี่ตน โดย
<laughs> โดยโอ้ก็ถือว่าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจนำแหละ
โดยโดยดีใจแล้วสำเร็จเลย
เนาะแม่เนาะ เออจั่งใดก็อ่า โดยสู้ๆต่อไป
คือว่าเฮ็ดคนแล้วได้ครึ่งหนึ่งของ
<laughs> โดยอืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำหลายๆเพราะว่าเรามามื้อนั้นก็เนาะยังอันน่ะตั้งเสาแล้วก็มุงกระเบื้องอันสังกะสีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่ามาบัดนี้ก็โอ้อ้ายช่างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกจักมื้อแล้วซะแม่
สี่มื้อนี้
อืม
ก็เร็วเติบอยู่เป็นเรื่อง
โดยโดย โอ
ไว้
้ก็ถือว่าไวเนาะใส่อันน่ะลูกแก้วเรียบร้อยแล้วผู้ข้างทางนั้นก็ก่อแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ข้างทางนี้
โดย โดย
แล้วก็ต่อมาทางก็เรือนครัวบ่
โดย
อืมโดยโดยคักแล้วบัดนี้ <laughs> น้องอ้อมสิได้สำบายเด้อเด้อลูกเด้อบัดนี้ <laughs> โดยโอ
ก็บ่ปานใดแล้วจังน่ะก็ลงหน้านี่ก็ดำหน้านี่ก็ยากอีกแล้ว
้
<laughs> หนักอีกงานเฮ็ดนาหนักกว่าหมู่
<laughs> โอ้ยบ่ลงตุ้งตัวเองแล้วเนาะ <laughs> โดยอ้าจั่งใดก็
ลงเฮ็ดนานี่
เป็นกำลังใจให้สู้ๆ <laughs> อ้าก็ถือว่าก็ไข้ขึ้นหลายแล้วพี่ช้างชาวทางนั้นนะฮึคืออุ้งตุงอยู่แท้
โดย สบายดีป่าลุงลูกลูก
อ้าวเฮ็ดงงๆบาดนี่ <laughs> สาวแขวเหียน <laughs> กินขนมลายเด้น่ะ
แม่
บ่กินขนมลายได้แขวเหียนเด้น่ะ
เขาสองเดือนแล้วยังบ่ปลงแขวเพิ่นกะ
โอ้ <laughs> จักปีแล้วฮะ
เจ็ดปี
อ
เจ็ดปีปีนี้แหละ
ื ม โดยเป็นยามไร่ยามนานี่จ้างคนไถบ่
แม่นจ้างไทยแต่ดำนะดำเองลูกกาลูก้เอง
โอ ดกกาเองไถแต่ว่าจ้างเพิ่นไถเนาะ
แม่น
อืมโดยโดย
ไทยคาดเพิ่นไทยให้จ้างเพิ่น
อืม
นี่ก็จ้างเพิ่นไทยหุดนี่ก็หมดหกแสน
โดย โอ้แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
โอ้โดยโดย
น้ำลาย
เอาซั้นก็ทางอันน่ะนางก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อแม่เด้อบัดนี้โดยโดย
สบายด
โดี
ขอบใจเด้อที่เข้ามาเยี่ยมยามน้องอ้อม
ย <laughs> โดยแม่
เจ้าให้โชคให้มานเด้อลูกเด้อ
โอ้ยสาธุ
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะก็ขอให้แม่ก็คือกันและก็น้องอ้อมก็ขอให้อ่าคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังหวังเด้อเนาะ
โดย
ก็เฮือนซานลานแป้นก็ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอดเด้อแม่เด้อเนาะก็ขอให้อ่าสมความปรารถนาด้วยว่าความตั้งใจของเจ้าเด้อนางเด้อที่เจ้าอยากได้เฮือนงามคือเพิ่น
โดย
โด
<laughs> โดยอ้าสำบายดีป้าลุงเด้อลูกเด้อ
ย โดยสบายด
น้องออนลูกโดยกีลับปะเด้อบัดนี้
โดย
โดยเออ <laughs> โดยทางสาวมุกดาวันกะถ้าว่าผ่านมาเห็นทางคลิปสาวมุกดาวันเนาะโดยถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจ อยากสมทบทางอ่ามาช่วยเหลือทางครอบครัวน้องอ้อมทางสาวมุกดาวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยน้อยหลายก็บ่ว่ากันเด้อซอยกันน้ำใจคนละเล็กคนละน้อย <laughs> สมทบซอยกันให้หลานน้อยเพิ่นได้อ่ามีเฮือนอยู่แล้วก็เฮือนงามคือบ้านเมืองเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าทางสาวมุกดาวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะโดยถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยทางนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี